ดาวฟุ้งแสงขอไหว้ สวัสดีครับ ดาวฟุ้งแสงนะครับ วันนี้ก็มีเวลามาพูดคุยนะครับ ก็หลังจากเลิกการเลิกงานนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับ และก็มาส่งกำลังใจนะครับ ดาวฟุ้งแสงก็ขอ ไม่ว่าจะเป็นร้องนะครับ โด่งดังนะครับ ก็เล่าประวัติของนักร้องผู้ที่ได้นะครับล่วงลับไปนะครับ ก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ก็เป็นประวัติของท่าน และนักร้องที่โด่งดังนะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ ก็มีนะครับ ดาวฟุ้งแสงวันนี้มาพูดในเรื่องของการขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกดาวแสงนะครับ และก็ขอให้พี่น้องที่ติดตามรับฟังรับชมมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ <coughs> ผมก็มีเรื่องเล่านะครับ ก็เป็นประวัตินักร้องท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งโด่งดังมากๆ เลยนะครับ ชื่อว่าอ้ายแดง จิตรกรนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับ เป็นแฟนคลับของอ้ายแดง จิตรกรนะครับ ซึ่งไอ้หนุ่มติดเทอร์โบนะครับ ฉายามาแรงแซงทุกโค้งนะครับ ก็คือทุกชุดทุกอัลบั้มของอ้ายแดงนะครับ บทเพลงโด่งดังทุกชุดนะครับ ไพเราะทุกเพลงนะครับ น้ำเสียงอ้ายแดงนะครับ ไพเราะมากๆ เลยนะครับ อย่างเช่น ขอบคุณคนดูสามท่านครับ กราบขอบคุณมากๆ ครับ น้ำเสียงของอ้ายแดง จิตรกรนะครับ ผมเรียกได้ว่าไพเราะสุดๆ นะครับ อย่างเช่นเพลง <clears throat> งามข้ามปีนะครับ ไอ้แดงจิตรกรนะครับ ที่ขับร้องไว้นะครับ ได้พบสาวงามงามอีหลี ให้เบิ่ง 10 ปีก็บ่มีเบื่อ เบิ่งแขนแป๋งขาเข้าตาพี่ นิ้วกลางนางสีนี่งามเหลือ เห็นแล้วบ่เบื่องามเหลือเทพี คิ้วต่อคอกลมผมงามงาม อยากเข้าไปถามน้ำน้องนี้ ตาโตโสภา โอ้ย หน้ากอด งามจนตลอดยอดอีหลี เฝ้ามาหลายปี ขอตีตาจอหน่อย จักหน่อยได้บ่ พี่สิเขียวพอไปของ อายุพี่นั้นยังเลข 4 แต่ตัวน้องนี้ยัง 22 สิฟ้าวแต่งดองมีน้องไวไว เบิ่งอีกจักปีก็งามหลาย ได้จับได้บายตายก็ยอมได้ ขอแต่พี่นั้นได้เคียงซ้อน สิให้งามงอนนอนเตียงใหม่ ซื้อทองให้ใส่เส้นใหญ่ทอแขน นี่ครับจบไปแล้วครับสำหรับเพลงงามข้ามปีของไอ้แดงจิตรกรนะครับ ก็ขอบคุณคนดูนะครับ ทั้ง 6 ท่าน 9 ท่านนะครับ 6,000 ท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ 16 แล้วนะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกด้วยครับเด้อนะครับ สำหรับดาวฟุ้งแสงนะครับ ก็นะครับมีเวลาก็จะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับนักร้อง เกี่ยวกับนักร้องนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบเรื่องของนักร้องนะครับ ประวัติของนักร้องนะครับ เอาง่ายๆว่าชอบส่งเสริมนักร้องศิลปินนะครับ อย่างไอ้แดงจิตรกรนะครับ เป็นนักร้องที่อยู่ในหัวใจของผมเลยนะครับ อย่างเพลงที่โด่งดังนะครับ และหลายๆคนก็รู้จักนะครับ <coughs> เพลงบอกขี้เมาโทรมานะครับ ไอ้แดงจิตรกรนะครับ โทรมา เปิดเจออ้ายเลยโทรมา บ่ได้มีแผน ว่าฮักกันไปฮอดไส เลิกกันกับอ้าย ผู้สาวเก่าสำบายดีไหม เบอร์อ้ายค้างจอค้างใจ เปิดเจออ้ายเลยโทรมา ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลืมเนื้อแล้วนะครับ แต่ว่าเพลงนี้ไพเราะมากๆ นะครับ